โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัยสำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ป.ปลาตากลม
เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
เล่นหลอดได้อยู่
โอ้โห หลอดได้ก็เป็นของเล่นได้ด้วยเหรอ
ได้สิคะ เพราะว่าหลอดด้ายเป็นอุปกรณ์ที่หาง่าย และเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เพียงแต่เรามีความคิดสร้างสรรค์ เราก็สามารถประดิษฐ์ของเล่นได้ด้วยมือเรา ใช่ไหมคะเด็ก
ใช่ค่ะ
ๆ เดี๋ยวเรามาทำรถหลอดด้ายเล่นกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนดีไหมคะ
ได้
เอ๊ะ แล้วหลอดด้ายเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคะ
เสื้อ
เย็บเสื้อ
หยิบกระเป๋า
อุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรคะ
ตะเกียบ
ตะเกียบ เรานำไปทำอะไรได้บ้างคะ
นี่ก๋วยเตี๋ยว
หนีบก๋วยเตี๋ยว น้องเฟิร์สเอาไปทำอะไรคะ
นี่ไก่
เด็กๆจ๋า แล้วหนังยางเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้บ้างคะ
มัดผมมัดถุงใส่ขยะ
แล้วชิ้นสุดท้ายคืออะไรเอ่ย
แม่กระดูกเอาไว้ติดโบติด ที่คาดถุง
ตอนนี้เรามาเริ่มทำรถหลอดไล่กันดีกว่านะคะ ให้เด็กใช้กิ๊บติดผม สอดเข้าไปใน หนังยาง
หลอดได้หัน
เสร็จแล้วค่ะ ให้เด็กดูที่หลอดด้ายของตัวเอง
ฟ้าพาสนุก ให้ทุกคนร่วมสร้างสรรค์
ตรงที่มีรอยบักนะคะ ให้เด็กใช้กิ๊บ ยัดเข้าไปในร
แต่งเสริมูเติมจินตนาการ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กเอากิ๊บออกจากหนังยาง
สร้างงานฝ
เดี๋ยวควาญจะติดกระดุมให้กับเด็กๆนะคะ
ีมือ
มีไว้นะคะ
หนูก็มี
เด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวควานจะให้เด็กๆระบายสีรถของตัวเองตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราให้เด็กๆหมุนตะเกียบไปเรื่อยๆ ค่ะ เมื่อหนังยางตึงแล้วจากนั้นให้เริ่มปล่อยรถได้ เราก็จะวิ่งรถแล้วนะคะ
จากหลอดได้ธรรมดาทำให้วิ่งได้ น่าสนุกจริง
เราไปวิ่งรถหลอดได้เล่นกันดีกว่า ว่าของใครจะวิ่งได้เร็วกว่ากัน ไปเลยค่ะ ตอนนี้
หลอดได้ของใครวิ่งเร็วที่สุด
รถของเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เอ้า มาเชียร์กันหน่อยหลอดได้หัน
พร้อมแล้ว 1 2 3
ฟ้าพาสนุก ให้ทุกคนร่วมสร้างสรรค์
สนุกไหมคะ
แต่งเสริมเติ
สนุก
สนุก เอ๊ะแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า
จินตนาการ สร้างงาน
ทำไมรถของเราถึงวิ่งได้
เพราะว่ามันมีล้อแล้วแรงหมุนมันก็จะไปตามแรงที่เราหมุน
ของเล่นดีๆ คือของเล่นที่หาง่าย เล่นได้หลายแบบ กระตุ้นพัฒนาการความคิดได้หลายรูปแบบ ทั้งสนุก และได้บริหารกล้ามเนื้อด้วยนะ เล่นกับหลอดได้ ฝึกสมอง ฝึกมือ ฝึกร่างกายก็ได้ ง่ายนิดเดียว
ป.ปลาตากลม